ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่วงของรถดีรถเด่นอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ยังอยู่กับผู้ประกอบการรถยนต์มือ 2 คุณภาพชั้นนำของประเทศไทยครับ ที่จะเจอในงาน Fast Auto Show Thailand 2020 ครับ ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 28 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน ที่ไบเทคบางนาฮ105 และฮ106 นะครับ สัปดาห์นี้พาไปดูผู้ประกอบการต้องถือว่าเป็นระดับชั้นนำรายใหญ่ 2 รายด้วยกันครับ รายแรกต้องบอกว่า Best Service เนี่ยนะครับต้องบอกบนถนนศรีนครินทร์ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เป็นผู้ประกอบการชั้นนำนะครับที่มีชื่อเสียงรับประกันคุณภาพมายาวนาน ต้องบอกว่าการันตีด้วยประสบการณ์มากมายเลยทีเดียวนะครับ พูดถึงชื่อ Best Service ต้องนึกถึงเจ้าของกิจการเลยครับ ถ้าพูดถึงเจสุนะครับต้องบอกว่าหลายๆ คนในวงการเรียกหมาม้าด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะนั้นต้องบอกว่าไม่ได้ธรรมดาครับ เรื่องของคุณภาพ เรื่องของมาตรฐานต่างๆ นั้น คัดสรรมาอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ พาไปดูกันว่า Best Service เตรียมรถอะไรไว้บ้าง ใครที่อยากซื้อรถมือ 2 ภายในงานต้องติดตามเลยนะครับ เพราะว่ารถมีหลากหลายเลยจริง ๆ อีกรายหนึ่งครับ โอ้โห รายนี้นี่เน้นซื้อรถ ต้องบอกว่ารถคุณภาพดี ไม่แท้ต้องรถสวยจริงเท่านั้นครับ เพราะว่า the_one ครับ ทั้งพี่ปรีชาแล้วก็ทีมงานนี่บอกต้องซื้อแบบนี้เท่านั้น ไม่งั้นเนี่ย the_one ไม่เอามาขายครับ แล้วใครที่ไปงาน Fast Auto Show Thailand ก็จะเห็นนะครับ เดินเข้าไปในฮอ105 เห็นบูธใหญ่ ๆ ด้านหน้านี่นั่นแหละครับ the_one ครับ เห็นแล้วรับรองว่าสวยทุกคันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าทาง the_one เตรียมรถอะไรไว้นะครับ แล้วก็ดูไว้นะครับ ถูกใจคันไหนโทรไปหา the_one ได้ก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยไปตกลง ค่อยไปจบเงื่อนไขกันในงาน Fast ก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโซเฟียมหากนกนะคะ เป็นกรรมการบริหารของ The One Best Quality Used Car นะคะซึ่งเราตั้งอยู่ที่พัฒนาการตัดใหม่นะคะหาง่ายมากๆ จะอยู่ตรงข้ามกับ 7-Eleven เลยนะคะถ้าเห็นโลโก้รถเต่าสีเหลืองๆนั่นแหละค่ะ The One นะคะ The One เราดำเนินงานมากว่า 30 ปีแล้วนะคะซึ่งเริ่มต้นโดยสามีก็คือคุณปรีชาชินวานิชคอนเซปต์ของเราคือรถของเราสวยทุกคันนะคะ The One ถือคอนเซปต์รถสวยไมล์น้อยไม่มีพลิกคว่ำนะคะรับรองกับคุณภาพได้ทุกคันเลยนะคะ และโปรโมชั่นของ The One นะคะมีพิเศษแน่นอนสำหรับดอกเบี้ย 2.79% นะคะรวมไปถึงถ้าคุณมาซื้อรถที่ The One นะคะที่งาน Fast Auto Show Thailand จะได้รับบริการนะคะจากเราไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟรีบริการของตรวจเช็คสภาพรถยนต์นะคะแล้วก็ฟรีจัมป์แบตเตอรี่ฉุกเฉินให้นะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนยางอะไหล่ให้นะคะแล้วก็น้ำมันฉุกเฉินแล้วก็ด้านกุญแจสำรองด้วยยังไงก็จะมีรายละเอียดในใบนี้ทั้งหมดเลยนะคะเมื่อคุณมาซื้อรถกับเรานะคะและแน่นอนถ้าคุณมองหา The One ในงาน Fast Auto Show Thailand ที่ไบเทคบางนาคุณจะเห็นเป็ดตัวน้อยนี้เราเป็น The One แน่นอนค่ะ พบกับ The One ได้นะคะที่งาน Fast Auto Show Thailand ไบเทคบางนาในวันที่ 28 ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะก็คุณผู้ชมท่านใดสนใจข้อมูลของ The One นะคะสามารถเข้ามาใน Facebook Page ได้ The One นะคะ THE วรรค ONE นะคะหรือสามารถติดต่อทีมฝ่ายขายของเราได้นะคะที่ Line Official @the one car นะคะก็พบกันนะคะในวันที่ 28 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้กับงาน Fast Auto Show Thailand ค่ะ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ก้าวสู่ปีที่ 9 Fast Auto Show Thailand 2020 เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน รุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน 100,000 บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมรุ้นรับเครื่องดูดฝุ่นไดสัน V8 Slim Fluffy Plus 28 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้แม็กวายบีควิกออโต้คาร์ไทยแลนด์ สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุรณีจตุรพรอนันต์ ผู้บริหารของ Best Service ศูนย์รวมรถยนต์ที่ดีที่สุดบนถนนศรีนครินทร์ตั้งอยู่ปากซอยศรีนครินทร์ 48 ใกล้กับห้างซีคอนสแควร์และห้างพาราไดซ์ค่ะ เราดำเนินธุรกิจด้านซื้อขายรถยนต์มือสองมามากกว่า 30 ปีแล้ว โดยยึดมั่นอยู่บนความซื่อสัตย์สุจริต และจริงใจต่อลูกค้า จึงทำให้ปัจจุบันเรามีลูกค้าเก่าแวะเวียนเข้ามาซื้อรถคันที่ 2 ที่ 3 กับเราอีก และยังได้แนะนำเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายมาซื้อรถกับเราอีกมากมายทำให้เรามีกำลังใจที่จะหารถดีๆ มานำเสนอให้แก่ลูกค้าของเราอีก ดิฉันจึงถือโอกาสกราบขอบพระคุณ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ ให้เราได้มีโอกาสดูแลท่านค่ะ จุดเด่นของรถที่ Best Service จะต้องเป็นรถใหม่ใหม่น้อย รถเพียงเจ้าของเดียว รถทุกคันยังมีwarranty 000,000 โล 3 ปี และถูกกว่าป้ายแดง 30-50% รถทุกคันของเราจะต้องไม่มีอุบัติเหตุชนหนักตัดต่อ หรือน้ำท่วม โดยเรามีทีมงานมืออาชีพที่คอยคัดสรรรถยนต์ที่มีคุณภาพ และเรายังมีบริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมาคอยตรวจสภาพรถให้กับท่านทุกคันด้วยค่ะ เรามีรถยนต์ที่อยู่ในสต็อกเรามากกว่า 300 คันนะคะ รถของเราเน้นเป็นรถใหม่ เจ้าของเดียว ใหม่น้อย แล้วก็มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทุกราคา มีราคาตั้งแต่ 300,000 ถึงหลักล้านขึ้นไป มีตั้งแต่รถเก๋งขนาดเล็ก ขนาดกลางนะคะ รถ SUV รถครอบครัว รถอเนกประสงค์นะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้เลือกเลยค่ะ เพียงคุณตัดสินใจจองรถในงานที่บูธ Best Service คุณจะได้รับส่วนลดทันที 30,000 ถึง 50,000 บาท พร้อมการรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% และฟรีน้ำมันเต็มถังค่ะ และเรายังมีรถยนต์คัดพิเศษ ดาวเริ่มต้นเพียง 5,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทค่ะ ท่านผู้ชมที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถก่อนวันงานได้ที่โชว์รูม Best Service ปากซอยศรีนครินทร์ 48 หรือผ่านทางไลฟ์สดแฟนเพจ Best Service ค่ะ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลผ่านเซลล์ได้ที่หมายเลข 081-924-8355 085-919-6500 085-919-6800 หรือ 088-333-8448 ค่ะ เราเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถมือสอง คิดถึง Best Service ศูนย์รวมรถยนต์ที่ดีที่สุดบนถนนศรีนครินทร์ ตั้งอยู่ปากซอยศรีนครินทร์ 48 ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ ซื้อแล้วจบงบไม่บานปลายค่ะ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ก้าวสู่ปีที่ 9 Fast Auto Show Thailand 2020 เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน รุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน 100,000 บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมรุ้นรับเครื่องดูดฝุ่นไดสัน V8 Slim Fluffy Plus 28 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้แม็กวายบีควิกออโต้คาร์ไทยแลนด์ สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ สนับสนุนโดย แรงต่าง confirm เติมเลย PTT Ultra Force Diesel Premium สัปดาห์นี้ผมนำภาพบรรยากาศกิจกรรม Mazda คาราวานปันสุขมุ่งหน้าเส้นทางกระบี่หาดใหญ่ ซึ่งเป็นทริปสุดท้ายของกิจกรรมนี้ โดยรถที่ใช้ขับเป็นรถยนต์ Mazda สีแดง Soul Race Crystal ทั้งหมด และครบทุกรุ่นที่มีภายใต้เครื่องยนต์ Sky Active Generation ใหม่ พร้อมกันนี้ขบวนคาราวานได้นำสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมจิตอาสา เสริมสร้างโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนในเขตภาคใต้ พร้อมเจาะลึกถึงกลยุทธ์เด็ดจาก 2 ผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ ผู้ขับเคลื่อนความสำเร็จอย่างดุสิตออโต้เซลจังหวัดกระบี่ และ Mazda ชูเกียรติยนต์หาดใหญ่ ตลาดใหญ่เบอร์หนึ่งของภาคใต้ครับ สำหรับทริปนี้คาราวานได้เริ่มต้นที่โชว์รูม Mazda ดุสิตออโต้เซลจังหวัดกระบี่ ในช่วงเช้าได้รับเกียรติจากผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงของกลุ่มดุสิตออโต้เซลมาแบ่งปันแนวคิดและกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจในช่วงของวิกฤตโควิด -19 ทั้งที่กระบี่และตรัง ก่อนจะออกเดินทางไปยังอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ทดสอบสมรรถนะและความสะดวกสบายของรถยนต์ Mazda ภายใต้เทคโนโลยี Sky Active มาพร้อมแพลตฟอร์มใหม่ ด้วยระยะทางร่วม 400 กิโลเมตรครับ
เรามีความเชื่อมั่นในแบรนด์ Mazda เนี่ยค่อนข้างต้องบอกว่าเต็มเปี่ยมเลยนะครับผมว่า Mazda เป็นแบรนด์ที่มีอนาคตที่ค่อนข้างสดใสนะครับด้วยความที่ Mazda เองเนี่ยเป็นรถที่มีดีไซน์นะครับมีดีไซน์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะครับ Mazda มีเทคโนโลยีนะครับ Mazda มี product ที่ ออกมาต่อเนื่องนะครับเราก็เลยไปขยายการลงทุนที่ตรังด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ตรังก็ตอบสนองลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับให้การตอบรับเราอย่างดีเช่นเดียวกันเหมือนที่กระบี่
เช้าวันที่ 2 ขบวนคาราวานออกเดินทางจากโรงแรมที่พักไปยังโชว์รูมมาสด้าชูเกียรติยนต์หาดใหญ่ เพื่อร่วมพูดคุยกับผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของกลุ่มชูเกียรติยนต์ที่มามอบแนวคิดในการบริหารงาน ก่อนจะออกเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านบึงพิชัย ซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กในระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษา มุ่งเน้นการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะสู่การประกอบอาชีพ โดยมุ่งเน้นการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะสู่การประกอบอาชีพ มีนักเรียน 139 คนและครู 7 คน โดยคณะได้ส่งมอบสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์สำหรับฝึกอาชีพ รวมถึงมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อให้สามารถนำไปใช้พัฒนาทักษะ และนำไปต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากสื่อมวลชนจะได้ทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ Mazda รุ่นต่างๆ แล้ว ยังถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้สร้างสัมพันธภาพให้กำลังใจกับผู้จำหน่าย Mazda และร่วมทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมไทยครับ
ผมก็เป็น generation ที่ 3 นะครับในการดำเนินธุรกิจของ Mazda ชูเกียรติยนต์หาดใหญ่เนี่ยเราต้องมีความครบวงจรให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจที่สุดในการมาทำนะครับแบรนด์ Mazda เป็นแบรนด์ที่ดีครับมีผลิตภัณฑ์ที่ดีครับแล้วก็มีผู้บริหารทาง Mazda Sales เนี่ยที่คอย support ตัว dealer เองเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับวันนี้นะครับ Mazda Sales ประเทศไทยก็เป็นทริปที่ 4 นะครับภายใต้โครงการ Mazda คาราวานปันสุขนะครับทริปนี้เรามาที่ หาดใหญ่นะครับทางภาคใต้นะครับหลังจากที่เราได้เดินทางไปทั้งหมด 3 ภาคแล้วนะครับทั้งภาค กลางเองภาคตะวันออกนะครับภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ โครงการ Mazda คาราวานปันสุขนะครับเป็นโครงการที่ทาง Mazda และผู้จำหน่าย Mazda รวมถึงสื่อมวลชนนะครับที่เราร่วมมือร่วมใจนะครับที่จะ อยาก รับบทบาทของการให้กับสังคมนะครับอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะคืนความสุขให้กับสังคมนะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราได้นำเอารถ Mazda นะครับได้เดินทางไปยังชุมชนนะครับที่รถเราสามารถพาไปถึงนะแน่นอนว่าชุมชนเหล่านี้ต้องการความช่วยเหลือนะครับคาราวาน Mazda จะขับรถ Mazda นะครับสีแดงทั้งหมดนะครับที่ใช้เทคโนโลยี Skyactiv นะครับนำเอาอุปกรณ์การสื่อสารนะครับรวมถึงทุนการศึกษานะครับและก็อาหารกลางวันนะครับเข้ามายังโรงเรียนนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือในชนบทนะครับทั้ง 4 ภาคนะครับครั้งนี้ก็เป็นทริปที่4นะครับเป็นทริปสุดท้ายของปีนี้นะครับเราก็ Mazda เองนะครับแล้วก็ผู้จำหน่าย Mazda นะครับรวมถึงผู้สื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ทำให้โครงการ Mazda คาราวานปันสุขได้เกิดลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีได้นะครับแล้วก็ Mazda เองก็อยากจะให้โครงการนี้เป็นโครงการที่เราสามารถนะครับได้ให้กับสังคม ในฐานะของการทำธุรกิจในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ในฐานะที่ผู้จำหน่าย Mazda ได้ทำธุรกิจของ Mazda ในจังหวัดต่างๆมาอย่างยาวนานนะครับก็ขอบคุณด้วยครับ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดผนึกกำลังกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจทั้งภาครัฐและภาคเอกชน พร้อมร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ร่วมจัดงานมหกรรมขับเคลื่อนความสุข Drive Economy ครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในรูปแบบวิถีใหม่ ขนส่วนลดจากทุกแบรนด์ดังส่งมอบความสุข ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์พร้อมลุ้นรับของรางวัลต่างๆ มากมายภายในงาน นอกจากนี้ภายในงานยังจะได้พบกับความสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินมากหน้าหลายตา ดาราระดับแถวหน้าของประเทศไทย รวมถึงกูรูที่จะมาให้ความรู้ด้านต่างๆ พร้อมเต็มอิ่มกับกิจกรรมสุดพิเศษตลอดทั้งงานครับ
なんとかお役に立ちたいということで、トヨタ Stay With You プロジェクトっていうのを立ち上げました。
ในช่วงมีนาคมและเมษายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นช่วงที่มีโควิด -19 ระบาดเป็นอย่างมาก ทางโตโยต้าเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องหยุดโรงงานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็มาเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในวงการการแพทย์ จึงได้ออกโครงการ Toyota Stay With You ขึ้นมา
5月以降ですね、自動車を含めて、タイの経済の復旧っていうのがですね、
พอเข้าช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อก็มีจำนวนลดลง เราก็เลยมองว่าจะต้องเข้าสู่step ถัดไปในการที่จะผลักดันของโครงการ Toyota Stay With You นะครับจึงพยายามครุ่นคิดถึงวิธีการต่างๆ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือ
とはいっても、トヨタ一社だけではね、なかなかできることも限られてますので、
แต่อย่างไรก็ตามโตโยต้าคงจะทำเองไม่ได้นะครับ เราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือจาก Business Partner ของเราในการที่จะจัดงานในลักษณะมหกรรมสินค้าขับเคลื่อนความสุขดังเช่นในวันนี้
お手伝い、尽力ができればいいなと思って、こういうイベントをやりました。
ครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอีเวนต์นี้นะครับจะเป็นอีเวนต์ที่จะนำพาความสุขมาสู่คนไทยในการที่จะขับเคลื่อนให้เกิดความสุข แล้วก็เศรษฐกิจที่ดีของคนประเทศไทยต่อไปครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ก้าวสู่ปีที่ 9 Fast Auto Show Thailand 2020 เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน รุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน 100,000 บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมรุ้นรับเครื่องดูดฝุ่นไดสัน V8 Slim Fluffy Plus 28 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้ แม็กวาย บีควิก ออโต้คาร์ไทยแลนด์